สวัสดีครับผม เจ้าของช่องพรชัยซื้อขายเหรียญช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์ ซื้อจริงจ่ายจริง FC ฮะขอให้เหรียญของท่านนั้น ตรงตามที่ช่องของพรชัยประกาศรับซื้อไป ครับ FC เดี๋ยวคลิปนี้ช่องพรชัยจะมาประกาศรับซื้อนะฮะ ลองสังเกตดูให้ดีนะฮะลองสังเกตดู10 สตางค์เนื้อทองแดง เหรียญธรรมดา ต้องบอกก่อนเลยว่า สูงสุดราคา400 บาทกันเลยทีเดียว ครับ FC ฮะ ก็ใครมีเหรียญ10 สตางค์เนื้อทองแดงนะฮะทองแดงธรรมดาแบบนี้นะฮะ10 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 นะฮะให้ FC ลองสังเกตดูสักนิดหนึ่งนะฮะลองสังเกตดูสักนิดหนึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า บางคนบางท่านเนี่ยนะฮะมีเหรียญ10 สตางค์เนื้อทองแดงสมัยรัชกาลที่9นะฮะปีพ.ศ. 2500 เนี่ยบางคนบางท่าน มีเก็บสะสมกันไว้เยอะ นะหลายเหรียญด้วยแหละบางคนนะฮะ ใครที่เก็บไว้เยอะๆเก็บไว้เยอะๆหลายเหรียญหรือว่าใครที่มีเก็บไว้ 4-5 เหรียญก็ลองดูนะฮะลองพลิกมาดูด้านหลังนะฮะ นะถ้าเป็น10 สตางค์เนื้อทองแดงปีพ.ศ. 2500 นะฮะ นะให้ FC ลองสังเกตดูนะฮะ ให้สังเกตดูที่เลข1นะฮะ ถ้าหากว่าเป็นเลข1หางยาว นะฮะเป็นเลข1หางยาวย้อยลงมาด้านล่างแบบนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็นเหรียญที่ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะฮะ ช่องพรชัยก็รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200 บาทผ่านการใช้งานสมบูรณ์ไม่ผุไม่ก่อนนะฮะเหรียญละ200 บาทแต่ถ้าขึ้นอยู่ในสภาพสวยขึ้นมาราคาก็อาจจะเป็น250 300จนถึงสวยสมบูรณ์แบบไม่ผ่านการใช้งานนะฮะเก็บรักษาไว้ดีต้องบอกก่อนเลยว่าช่องพรชัยให้ราคาสูงถึงเหรียญละ400 บาทกันเลยทีเดียวนะฮะราคานี้ถือว่าสูงแล้วในยุคปัจจุบันวันนี้นะฮะโอเคเนาะสำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญ10 สตางค์เนื้อทองแดงสมัยรัชกาลที่9ลองสังเกตดูด้านหลังนะดูแค่จุดเดียวนะฮะดูให้เป็นเลข1หางยาวนะฮะเหรียญบล็อกนี้นะฮะเป็นบล็อกหายากที่จริงจะมีบล็อกเลข1หางสั้นด้วยนะฮะลองไปสังเกตดูนะฮะถ้าเป็นบล็อกเลข1หางยาวจะหายาก ราคาจะแพงกว่าบล็อกเลข1หางสั้น เลข1หางยาวบล็อกนี้ FC ฮะนะตัวหนังสือเขาจะเรียวบางสังเกตดูนะฮะถ้าเป็นบล็อก คำว่า10 สตางค์บล็อกหางสั้นเนี่ยเลข1หางสั้นเนี่ยตัวหนังสือเขาจะเป็นเหลี่ยมๆตัวหนานะฮะฉะนั้นต้องเป็นตัวเรียวบางเลข1หางยาวเท่านั้นรับซื้อจริง ขายได้จริงๆสวัสดี